พี่น้อง มื้อนี้สิแจ่วปลาแดก ข้อยอยากกินแจ่วปลาแดก แจ่วปลาแดกข้อย ปลาแดก ปลาแดกเป็นโตใหญ่ๆ เด้พี่ เพิ่นส่งมาให้จากเยอรมัน แล้วก็มีใบบักกูด ใบมะกรูด บักพริก บักพริก มื้อนี้ข้อยแจ่วบักพริกสด มีแต่ของสดเด้อค่ะ กระชายก็สด กระชาย กระเทียม กระชาย กระเทียม บักพริก นี่ล่ะ ใส่เข้าไป แต่ข้อยใส่กระชายไปนำ ข้อยใส่กระชายไปด้วย ไทสันอย่ายุ่ง ชีวิตฉันมีแต่หมานำ อันแจ่วปลาแดกนี่ อาหารอีสาน อิหยังก็ตาม คำว่าแจ่วปลาร้า มันมีที่มาที่ไป หรือว่ามีความหมายอะไรไหม มีความหมาย มีคุณค่าไหม มีค่ะ คนไทยเพิ่นกินน้ำพริกกะปิ คนอีสานเฮามีน้ำพริก มีปลาร้าไว้ในตู้เฮา คุณหญิงคุณนาย คนรวยเพิ่นกินน้ำพริกกะปิ ว่าพวกคนพูดถึงว่าคนภาคกลาง เพิ่นมีน้ำพริกประจำของเพิ่น น้ำพริกอ่อง น้ำพริกกะปิ น้ำพริกหยัง เวลาเขาเฮ็ดน้ำพริกพี่น้อง เขาทำกับข้าวไว้ปุ๊บ มันเหลือเขาก็จะเก็บนะคะ มิฉะนั้นน้ำพริกนี่ของคู่บ้านคู่เรือน เราอย่าทอดทิ้ง เป็นหนุ่มเป็นสาว การกินข้าวกับน้ำพริก มันไม่ได้บ่งบอกว่าเรามีเงินกินข้าว หรือว่าไม่ได้บ่งบอกว่าเรามีเงิน ไม่ได้กินข้าว ไม่มีเงินกินข้าว หรือไม่มีเงินกินข้าวนะคะ มันขึ้นอยู่กับความชอบ พ่อแม่พี่น้องคนไทยเราเขาพากันกิน มีน้ำพงน้ำพริก แม่หนูนาใส่หอมแดงไปด้วย มันทุกสิ่งทุกอย่างมันมีคุณค่าตั้งแต่อันน้อยๆ ตั้งแต่เม็ดดินทรายน้อยๆ ของเฮา เฮาอย่ามองข้ามมันเนาะ น้องๆ หนุ่มๆ ก็ได้ สาวๆ หนุ่มๆ สาวๆ เฮาไม่จำเป็นต้องไปนั่งกินข้าวบนร้านอาหารทุกวันทุกวัน เราทำกินไว้บ้านเรา มันมีน้ำพริกติดบ้านติดเรือน กินไปเถอะ รู้ไหมตอนที่แม่น้องหนูนาอยู่กับคุณหญิงสุคนชลออยู่ คุณหญิงสุคนชลออยู่ อาหารอะไรก็ช่าง ที่มันเหลือ หรือว่าน้ำพริกกะปิมันเหลือ มันเหลือบักแข้งบักเอิก บักเอิกแล้ว บักแข้งบักเอิกอยู่ 3-4 เม็ด แกเก็บใส่กระปุกไว้ เอาไว้กิน คนรวยนี่นะคะ เขาไม่ทิ้งของค่ะพี่น้อง อันนี้ใส่ผงชูรสนะ ผงชูรสก็แซ่บใครแซ่บมัน เพราะปลาร้ามันเค็ม คนรวยเนี่ยค่ะ เขาไม่ทิ้งของกินค่ะ เพราะว่าเขาข้ามชีวิตเขามันข้าม มันผ่านมาเยอะ ความหมายก็คือคนที่เจริญแล้วเขาไม่ทิ้งของค่ะ คุณสังเกตเห็นคนดาราไหมคะ ดาราที่เขาเป็นคนที่มีอายุหน่อยหรือว่า เจ้าข้าวเจ้าของระดับโรงแรมดังๆรวยๆน่ะ สังเกตดูนะคะ เขาจะไม่ทิ้งอาหารค่ะ อาหารเขาเหลือเขาบอกเก็บเก็บเก็บ แล้วมันเรียนรู้มาแบบนั้นแหละ แล้วเรามาอยู่เมืองนอกเราเห็นฝรั่งเนี่ยค่ะ อาหารถ้ามันพอเก็บเขาจะเก็บไว้กินนะคะ พี่น้อง เขาไม่ทิ้งนะ เออเขาจะไม่ทิ้งเลย อย่างไม่ อันนี้พูดถึงตัวเองตอนตัวเองอยู่เมืองไทยนะตัวเองกินแล้วทิ้งทิ้งขว้างๆไม่ค่อยเห็นคุณค่ามันบาทหนึ่ง10 บาท เออของแค่นี้เดี๋ยวฉันก็ซื้อใหม่ก็ได้ อย่างเงี้ย เราก็ทิ้งเพราะเรามาอยู่เมืองนอกแล้ว กับเราย้อนชีวิตเราไปดูเราอยู่กับคุณหญิงคุณนาย มันใช่ ทุกอย่างเขาก็ต้องฉลาดเฉลียว ที่เขาจะดำเนินชีวิตต่อไปแหละพี่น้องโอ้ยที่เขาจะดำเนินชีวิตของเขามันบ่ได้เกี่ยวกับชีวิตผู้ใดเขาประหยัดมันก็ดีแก่เรา คนเฮามันก็กินแค่อิ่มค่ะ กินแค่อิ่ม เอาสเต็กมาให้ข่อยกินข่อยก็บ่กินข่อยก็บ่อ่อนซ้อน อยู่เมืองนอกไปกินสเต็ก อยู่เมืองไทยไม่เคยกินสเต็กก็กินอยู่กินไปกินมา เราทำงานเรามีร้านอาหารเป็นของเรา เราทำห้องพักทำอะไรเรารู้ประสบการณ์เรามีมาเยอะเราเบื่อเอาคอซิโซแก้วปลาแดกพวกเจ้าเนาะค่ะคลิปนี้ก็เป็นคลิปบ่งบอกว่าปลาแดกทำไว้ติดบ้านเขาเฮ็ดไว้ติดบ้านเขาเด้อปลาแดกพี่น้อง ขอโทษเด้อค่ะน้องๆนุ่งๆทำปลาร้าไว้ติดบ้านเราเฮาอย่าให้มันสูญสิ้นไปปลาแดกแก้วปลาแดกมันบ่ได้เสียหายเฮามีกินเฮาเลิกงานมาเฮามีปลาแดกไว้ในตู้เย็นโอ้โหพระเจ้าแล้วก็ซื้อผักมากินกับข้าวสวย กับปลาทอดปลาทูทอดอะไรก็ได้ไข่เจียวของเราอะไรก็ได้เออวันนี้เราอยากกินอาหารอร่อยเราก็ไปกินมันซะเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อเขากินทุกๆวันเนี่ย มันไม่ได้ลงทุนเยอะเลยปลาร้าน่ะ แต่รู้จักทำเราทำบ่อยๆเราก็เก่งทำกับข้าวเก่งๆแล้วมันจะคล่องแคล่วไปทุกสิ่งทุกอย่างทำกับข้าวเก่งๆทำอาหารเก่งๆโอ้ยโทษทีนะคะทำกับข้าวเก่งๆทำงานเก่งๆทำอะไรก็ช่าง งานอะไรก็ช่างงานบ้งงานบ้านอะไรก็ช่างแล้วที่นี่เฮาสิคล่องแคล่วเฮาสิว่องไวเอง เก็บไปถ้ากินเจ้าของพี่น้องเฮาจะเปลืองโอ้ยเฮาอย่าเฮ็ดอีหยังให้มันสิ้นเปลืองอย่าเฮ็ดให้มันยากชีวิตซุมื้อนี้อย่าทำให้มันยากเฮ็ดให้มันยากมันยังยากเฮ็ดให้มันง่ายอะไรที่มันบ่เป็นแต่คิดก็จะไปคิดมันเนาะจุบจุบจับจับจับจวบนางเอกก็สิไปสังหารโหดเข้าจักหน่อยจ้าไปแล้ว